นะครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยของใบงานที่ สิบ นะครับนะครับ ซึ่งใบงานที่ สิบ นะครับ เราก็ต่อวงจรตามตัวอย่างที่เขาให้มานะครับ ต่อลงไปในโปรแกรม Proteus นะครับ ซึ่งนะครับเราเมื่อเราต่อวงจรแล้วเนาะเราก็เริ่มมาดูตารางนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทดลองค่าตามตารางข้างต้นนี้นะครับ ซึ่งวงจร Proteus ที่ครูต่อไว้นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนะครับอ่ะนะครับนะครับ เนาะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เริ่มการทดลองเลยนะครับ โดยสถานะแรกนะครับเขาให้ จี หนึ่ง เป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วตัวอื่นเป็น xxx นะครับ ความหมายของ x คือเมื่อคือ don't care นะครับ เมื่อ จี หนึ่ง เป็น หนึ่ง เนี่ย ไม่ว่าเอ่อ logic ไหนจะวิ่งเข้าไปหาตัวไหนเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีค่าหรือมี output เนี่ยที่มันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะนะครับ เมื่อเรากดเอ่อ จี หนึ่ง เป็น หนึ่ง แล้วนะครับ สถานะ แอล อี ดี ติดเนาะเราก็บันทึกสถานะแรกนะครับ ที่ให้เป็น หนึ่ง หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับอ่าเราก็มาดูนะครับอ่าต่อมาอันที่สองนะครับให้ จี บี สอง เอ่อ จี ทู บี เนี่ยนะครับเป็น หนึ่ง นะครับ สถานะอื่นเป็น x ใช่ไหมครับ คือ don't care ไม่ว่า จี ทู บี เนี่ยเป็นอะไรนะครับ ตัวในเอ่อ output ก็จะเป็น หนึ่ง อยู่ดีนะครับ เราก็ใส่ หนึ่ง ต่อมานะครับ จี ทู บี เป็น ศูนย์ นะครับครับ แล้วก็ จี หนึ่ง เป็น ศูนย์ จี ทู เอ เป็น หนึ่ง นะครับเนาะที่เหลือเป็น ศูนย์ หมดเลยนะครับ เราก็ดูนะครับ ดี หนึ่ง ดับไปดวงเดียวนะครับ ดี หนึ่ง เป็น ศูนย์ ก็คือ วาย ศูนย์ เนาะนะครับ วาย ศูนย์ เป็น ศูนย์ นะครับ ที่เหลือเป็น หนึ่ง หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ A เป็น หนึ่ง นะครับ จี ทู เอ เป็น หนึ่ง ที่เหลือเป็น ศูนย์ นะครับ วาย หนึ่ง เป็น ศูนย์ นะครับ ที่เหลือเป็น หนึ่ง หมดเลยเนาะนะครับ ต่อมานะครับ B เป็น หนึ่ง นะครับ ที่เหลือเป็น ศูนย์ เนาะโอเคนะครับ มันก็จะไล่มาเรื่อยๆ เหมือนตารางตัวอย่างนะครับ อ่า B เป็น หนึ่ง ครับ A เป็น หนึ่ง นะครับเนาะ ศูนย์ที่อะไร ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ที่ Y สาม เนาะนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็น ศูนย์ที่ Y สี่ นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ศูนย์ที่ Y ห้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ที่ Y หก นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่ง ทั้งหมดก็จะเป็น ศูนย์ที่ Y เจ็ด นะครับ ที่เหลือเป็น หนึ่ง เนาะนะครับ สถานะตามนี้เราก็จะเขียนได้ตามนี้นั่นเองนะครับเนาะอ่ะนี่คุณเขียนไม่เสร็จนะครับนะครับ ต่อมานะครับอ่าเราก็ต่อวงจรตามรูปที่ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น ไอ ซี เจ็ดสี่สี่เจ็ด เนี่ยครับ ต่ออยู่กับ เซเว่น segment นะครับ common anode เนาะนะครับ common anode ก็คือปล่อย วี ดี ซี เนาะนะครับ หรือ วี ซี ซี เนี่ยเข้าที่ขา common นะครับ ต่อมาคือวงจรนี้เนาะนะครับ ซึ่งครูต่อได้ตามวงจรนี้ นั่นเองครับเนาะเราก็มาดูค่าเลยนะครับว่า เขาป้อนอะไรที่เท่าไหร่นะครับ อ่าเนาะ แล้ว segment จะแสดงตัวเลขอะไรขึ้นมานะครับอ่ะต่อมานะครับ สถานะแรกนะครับ อาร์ บี ไอ เป็นหนึ่งนะครับ ตัวเดียว นะครับ เนาะมีเลขอะไรขึ้นมานะครับ อ่ามีเลขแปดขึ้นมาแล้วเขียนเลขแปดนะครับ ต่อมานะครับ L เอ่อ อาร์ บี ไอ กับ แอล ที เนาะเป็นหนึ่งนะครับ เมื่อกี้โทษโทษลืม แอล ที นะครับ เกิดเลขศูนย์ขึ้นนะครับ เราก็ใส่เลขศูนย์เลย นะครับ ต่อมานะครับ แอล ที เป็นหนึ่งกับ A เป็นหนึ่งนะครับ ส่วน อาร์ บี ไอ จะเป็นหนึ่งก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้เนาะเพราะมันเป็น x นะครับ เป็น don't care เกิดเลขหนึ่งขึ้นมานะครับ b เป็นหนึ่งนะครับ a เป็นศูนย์ ก็เป็นเลขสองเนาะ b เป็นหนึ่ง a เป็นหนึ่งเป็นเลขสามนะครับ c หนึ่ง b ศูนย์ a ศูนย์นะครับ เลขสี่ c หนึ่ง a หนึ่งนะครับ เป็นเลขห้านะครับ c หนึ่ง b หนึ่งนะครับ a ศูนย์เป็นเลขหกนะครับ เหลือก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเลขเจ็ด เป็น d หนึ่งเนาะที่เหลือเป็นศูนย์นะครับ เป็นเลข แปดนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นเลข เก้านะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ เป็นตัว C เนาะตัว C ตัวเล็กนะครับ C เล็ก หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ เป็น C กับด้านเล็กเนาะนะครับอ่าต่อมาก็เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นเนาะตัว U นะครับ ตัวเล็ก หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นตัวห้าแบบไม่เต็มเนาะนะครับอ่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เป็นตัว คล้ายๆเลขสามนะครับอ่าตัว T ไหม นะครับ ต่อไปก็เป็นหนึ่ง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 นะครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลยเนาะนะครับ ก็เขียนขีดไว้นะครับอ่าไม่ไม่ใช่ขีดครับ เขียนว่าไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ สถานะที่ บี ไอ นะครับ ก็คืออะไร input เนาะ แอล ที เป็นหนึ่งนะครับ ที่เหลือเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม นะครับอ่า เป็นอะไรก็ได้เนาะนะครับ มันก็จะขึ้นเลขตามที่เรากดนั่นแหละนะครับ เมื่อ แอล ที เป็นหนึ่งใช่ไหม เนาะอ่ะเราเอาสักเลขหนึ่งเลขอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับอ่ะเพราะมันเป็น don't care อยู่แล้ว จริงๆ ถ้า don't care เนี่ย ถ้าเป็นศูนย์ก็ได้นะนะครับ เป็นศูนย์ก็ได้นะครับ เขียนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ นะครับ ต่อมานะครับ เป็น อาร์ บี ไอ นะครับ คือ แอล ที เป็นหนึ่งนะครับ ที่เหลือเป็นศูนย์เนาะ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ นะครับ ตามที่ครู เขียนไว้นะครับ ต่อมานะครับ แอล ที นะครับเป็นศูนย์เนาะ เมื่อ แอล ที เป็นศูนย์นะครับ อย่างอื่นเป็นอะไรก็ได้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ ขึ้นเลขแปดนะครับ แสดงว่า แอล ที เนี่ยจะต้องมี logic ที่เป็นหนึ่งนะ จึงจะทำให้สามารถเกิดเลขได้ ถูกต้องไหมครับ ถึงจะเกิดในหน้าปัดได้เนาะ แอล ที เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดอะไรได้เลยนะครับ แล้วถ้า อาร์ บี ไอ ล่ะเป็นหนึ่งล่ะนะครับ มันก็เกิดขึ้นเลขแปดเนาะนะครับ แต่ถ้า อาร์ บี ไอ เป็นหนึ่งพร้อม แอล ที นะครับ ก็จะเกิดเลขศูนย์ขึ้นมานั่นเองนะครับเนาะอ่ะต่อมานะครับ เป็นการต่อวงจรเนาะเราบันทึกค่าก่อนบันทึกค่าตารางเมื่อกี้นะครับ เราได้ตามนี้เนาะนะครับ ซึ่งค่านี้นะครับเป็นอะไรก็ได้เนาะอยู่ที่นักเรียนเลยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็วงจรต่อมา เป็นวงจรนี้นะครับ เป็น ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่สี่แปด นะครับ ต่อกับ เซเว่น segment นะครับ common cathode นะครับ common cathode ก็คือเอาขา common เนี่ยลงไปที่ ground นะครับ ซึ่งครูก็ต่อวงจรตามนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรูปร่างนี้เองนะครับ table เก้า นะครับแป๊บนึงนะอ่านะครับเป็น common cathode นะครับ เราก็ใส่ค่าเดียวกับที่เราใส่เมื่อกี้นั่นเองนะครับเนาะอ่ะเราก็มาดูกันนะครับเนาะเริ่มต้นโดยเขาให้ใส่ แอล ที เป็นหนึ่งเนาะ อาร์ บี ไอ เป็นหนึ่งนะครับ เกิดเลขศูนย์ขึ้นมานะครับอ่านะครับ ต่อมา แอล ที เป็นหนึ่งนะครับ กับ A เป็นหนึ่ง อาร์ บี ไอ เป็นอะไรก็ได้เป็นตัว X เนาะนะครับ ก็เกิดเลขหนึ่งขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ แอล ที เป็นหนึ่ง B เป็นหนึ่งนะครับ เกิดเลขสอง B เป็นหนึ่ง A เป็นหนึ่งนะครับ เกิดเลขสาม C หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับ เกิดเลขสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เกิดเลขห้า หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เกิดเลขหก หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ เกิดเลขเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ เกิดเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะ เกิดเลขแปดนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ เกิดเลขเก้านะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ เกิดเลขสี่เนาะ อ่า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ เกิดเลขสี่กลับด้านนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เกิดเลข U บนเนาะนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เกิดเลขห้าไม่เต็มตัวนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ถูกไหม อ๋อเมื่อกี้เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะเลขห้าไม่เต็มตัวนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็เป็นตัว T เนาะนะครับ อ่าหนึ่ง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 ครับไม่ติดนะครับไม่ติด แล้วก็เป็น แอล ที เป็นหนึ่งเนาะที่เหลือเป็นอะไรก็ได้นะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับครูเอาตรงนี้ อ่าเอาศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วการเขียนง่ายดีนะครับเป็นหนึ่ง ต่อมาเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ เนาะไม่ติดนะครับ ต่อมาเป็นศูนย์นะครับอะไรก็ได้นะครับขึ้นเลข ขึ้นเลขแปดเนาะนะครับขึ้นเลขแปดนะครับดังนั้นนะครับการสรุปก็คือง่ายๆนะครับคือว่า ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ seven segment นะครับ common อะไรนะอยู่ที่เราเลือกใช้เนาะกับ ไอ ซี เราต้องเลือกให้มัน คู่กันนะครับเพราะว่า ไอ ซี ก็จะมีทั้ง input ที่เป็น ground เข้ามาที่ input เนาะกับเป็น วี ซี ซี เข้ามาที่ input นะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้ segment อะไร ไอ ซี อะไรนะครับค่าแสดงออกก็อยู่ที่ เหมือนกันนั่นเองนะครับดังนั้นตารางที่เราสรุปได้ จะเขียนในดังนี้เนาะนะครับ ส่วนสรุปเราก็เขียนสรุปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งใน Classroom ให้เรียบร้อยนะครับ